ขณะนี้เงินที่ไหลเข้ากองทุนเนี่ยทำให้เราค่อนข้างที่จะมั่นใจครับว่า ภายในระยะเวลาไม่ถึง2ปีจากนี้ไปนะครับหนี้ต่างๆของกองทุนเนี่ยก็จะหมดไปนะครับและถึงเวลานั้นเราก็จะมาทบทวนในเรื่องของระบบอ้อยน้ำตาลทั้งหมดราคาน้ำตาลส่วนแบ่งต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มีความพร้อมกับอนาคตด้วยนะครับเพราะว่าในอนาคตนั้นเนี่ยเรื่องของอ้อย น้ำตาลนะครับจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของพลังงานทดแทนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสุดท้ายในทางเศรษฐกิจที่อยากจะพูดคุยในวันนี้ครับเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับก็คือปัญหาราคาน้ำมัน ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยไปผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชน หรืออย่างไรนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วงของการเลือกตั้งเมื่อปี 50 เนี่ยผมเนี่ยเคยพูดใช่หรือไม่ว่าจะลดภาระในเรื่องนี้ อยากจะอธิบายนะครับว่า วันที่มีการหาเสียงเลือกตั้งนั้นเนี่ยครับ ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ย ก็อยู่ในระดับประมาณ 60 70 80 เหรียญนะครับต่อบาร์เรลนะครับในโลกซึ่งก็เป็นระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับขณะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางพรรคการเมืองต่างๆหาเสียงก็มีการพูดกันนะครับและผมเองก็เสนอว่าน่าจะมีการลดภาระการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน นะครับ อย่างไรก็ตามครับหลังจากผ่านการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าภาวะในเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับด้านหนึ่งก็คือว่ามีช่วงหนึ่งราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นไปถึง140เหรียญต่อบาร์เรล นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือว่าโครงสร้างการใช้น้ำมันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปมากระหว่างผู้คนซึ่งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนมาใช้ในเรื่องของแก๊สโซฮอลนะครับแล้วก็ไบโอดีเซลนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่ถูกต้องและเราก็จะสนับสนุนนะครับ ทีนี้ในช่วงที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงสุดเนี่ย นะครับรัฐบาลก่อนเนี่ยก็ได้มีการไปใช้มาตรการในด้านภาษี คือยกเว้นการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับพร้อมๆกันนั้นเนี่ยอย่างที่พวกเราทราบกันดีนะครับว่าก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้น ทีนี้ในวันที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามานะครับ มาตรการที่ยกเว้นภาษีสรรพสามิตเนี่ยก็หมดอายุ แต่ราคาน้ำมันเนี่ยได้ลดต่ำลงมาถึงระดับที่ประมาณ30เหรียญนะครับไม่เกิน40เหรียญต่อบาร์เรลในตลาดโลก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาใช้ระบบภาษีสรรพสามิตแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นเล็กน้อยนะครับตามแนวโน้มของโลกนะครับทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะจัดเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเขาก็จะพยายามที่จะ ไม่สนับสนุนนะครับให้คนใช้น้ำมันมากหรือเชื้อเพลิงมากนะครับแต่ว่าเราก็ทำในขณะนั้นแล้วก็มีการปรับเพิ่ม ภาษีขึ้นมารวมทั้งบริหารจัดการกองทุนเนี่ยนะครับเพื่อ ที่จะทำให้เรื่องของสถานะทั้งของกองทุนและสถานะในเรื่องของการคลังเนี่ยมีความมั่นคงโดยที่เรารู้ว่าขณะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันในตลาดโลกลดลงค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นราคาหน้าปั๊มจริงๆเนี่ยก็ยังต่ำกว่าในช่วงปีก่อนๆนะครับที่มีการพูดกัน ทีนี้เมื่อต่อมาเนี่ยครับ เราได้ทำอันนี้แล้วแล้วก็บริหารจัดการมาแล้วปรากฏว่าภายใน 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยได้พุ่งกลับมาอยู่ที่เกิน70เหรียญต่อบาร์เรล เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่รัฐบาลพร้อมครับที่จะมาทบทวน นโยบายต่างๆทั้งหมดนะครับผมก็ได้เชิญท่านรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพลังงานท่านรองนายกที่กำกับดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาปรึกษาหารือกันแล้ว นะครับพูดง่ายๆขณะนี้ก็คือเรามองว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นไปจาก70เหรียญเนี่ยในอีก 2-3 ปีข้างหน้า นะจะไปเป็น80 90 หรือ100ก็สุดแล้วแต่ สิ่งที่เราต้องการจะทำแน่นอนก็คือว่า 1 ทำอย่างไรเนี่ยนะครับน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนที่สำคัญและโดยเฉพาะน้ำมันที่พี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยใช้เช่นน้ำมันดีเซลเนี่ย จะไม่แพงจนเกินไปนะครับขณะนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ 28-29 บาทเนี่ยเราไม่อยากให้เกิน30 บาท นะครับ กับ2เนี่ยครับเนื่องจากว่าที่เราได้ปรับนโยบายในเรื่องของภาษีและกองทุนเนี่ยทำให้ขณะนี้รัฐบาลมีกำลัง นะฮะคือที่เราต้องยอมพูดง่ายๆว่ายอมเจ็บอยู่บ้างในช่วงที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าต้องเก็บเงินเอาไว้เนี่ยเพื่อไว้ต่อสู้ในยามที่ราคาน้ำมันแพงเนี่ยบัดนี้สถานการณ์นั้นเนี่ยมาถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการพิจารณานะครับในสัปดาห์หน้านะครับทั้งในส่วนของการส่งเงินเข้ากองทุนและก็เงินต่างๆที่รัฐจัดเก็บอยู่นะครับแล้วก็จะมีมาตรการออกมาที่จะบรรเทาไม่ให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยเกิน30 บาทนะครับส่วนอนาคตข้างหน้าถ้าราคาน้ำมันดิบพุ่งสูงขึ้นไปอีกก็ได้มีการพูดกันในเชิงหลักคิดแล้วครับว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยไม่ควรจะเป็นภาระกับพี่น้องประชาชน คือจะเก็บเข้าเนี่ยเพื่อประโยชน์ในการที่จะไปอุดหนุนบางเรื่องเท่านั้นนะครับเช่นก๊าซหุงต้มซึ่งพี่น้องประชาชนต้องใช้แล้วเราก็ตั้งใจที่จะตรึงทั้งก๊าซหุงต้มและ NGV ไว้เนี่ยจนถึงสิงหาคมปีหน้านะครับทั้งในส่วนของการที่จะไปสนับสนุน พลังงานทดแทนทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ แก๊สโซฮอล E20 E85 ไปจนถึง B5 นะครับไบโอดีเซลเพราะฉะนั้น สัปดาห์หน้านะครับจะมีมาตรการเรื่องนี้ออกมาแล้วก็ได้วางแผนล่วงหน้าแล้วและทั้งหมดที่ทำได้เนี่ยครับก็เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลได้บริหารจัดการในเรื่องภาษีกับกองทุนให้เรามีเงินพอในยามที่เราคาดการเอาไว้นะครับว่าน้ำมันจะแพงขึ้นเราก็ได้เตรียมรับมือเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วก็เลยถือโอกาสนี้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับก่อนจะพักนะครับ เรื่องสุดท้ายที่คงจะต้องพูดคุยกับพี่น้องก็คือเรื่องปัญหาไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย เราก็มีการรายงานตัวเลขอยู่ทุกสัปดาห์นะครับขณะนี้แนวโน้มที่เห็นนะครับเรากำลังติดตามอีก1สัปดาห์ที่จะดูว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย ที่เพิ่มขึ้นแต่ละสัปดาห์เนี่ยเริ่มลดลงชัดเจนหรือยังนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในขณะนี้ก็แน่นอนครับ ดูว่าปัญหาจะไป เพิ่มขึ้นในภูมิภาคและก็อาจจะลดลงในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับสสส.ครับได้ทำเว็บไซต์ขึ้นมานะครับเพื่อเผยแพร่ข้อมูลต่างๆนะครับ www.flu2009thailand.com นะครับเพื่อเผยแพร่ข้อมูลต่างๆสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยากจะรับรู้ในเรื่องนี้ส่วนการรณรงค์นะครับก็จะมีการทำกันครั้งใหญ่นะครับในการรวมพลังสู้หวัด ซึ่ง ก็จะมีทั้งระบบการ รักษาพยาบาลซึ่งขณะนี้ได้มีการปรับปรุงระบบการจ่ายยาซึ่งน่าจะทำให้คนเข้าถึงยาได้เพิ่มขึ้น นะครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนในสัปดาห์นี้นะครับก็คือว่าหลักง่ายๆนะครับในการที่จะตัดสินใจว่าถ้าตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วแล้วเราแนะนำว่าให้รักษาตัวอยู่กับบ้านเนี่ยเมื่อไหร่นะฮะสัญญาณอะไรที่บอกว่าต้องรีบไปหาหมอนะครับก็ใช้สูตร1บวก1ใน5 1ก็คือว่าถ้าไข้สูงนะครับไม่ลด แล้วก็ถ้ามีอาการ อย่างใดอย่างหนึ่งใน5อย่างต่อไปนี้ครับเป็นสัญญาณที่ว่าน่าจะไปพบแพทย์แล้วนะครับข้อแรกก็คือว่าปวดหัวมากนะฮะกินยาแล้วก็ไม่หายนะครับถ้าเป็นอย่างนี้และเป็นไข้สูงก็ควรจะไปหาแพทย์นะครับ2เบื่ออาหารอย่างมากนะครับไม่อยากจะรับประทานอะไรเลยไม่อยากจะกินอะไรเลยแม้กระทั่งน้ำไม่อยากดื่มถ้าเป็นอย่างนี้บวกกับไข้สูงไปหาแพทย์นะครับ3เหนื่อยอ่อนเพลียปวดเมื่อยนะครับถ้ามีอาการลักษณะนี้ไข้สูงไปหาแพทย์ 4 ไอแล้วเหนื่อยนะครับไอแล้วรู้สึกเจ็บเฉพาะที่เจ็บหน้าอกนะครับถ้ามีอาการนี้ไข้สูงไปหาแพทย์นะครับแล้วก็สุดท้ายคือท้องเสียหรืออาเจียนนะครับถ้ามีอาการนี้และมีไข้สูงก็ไปหาแพทย์เช่นเดียวกันนะครับถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ครับการบริหารจัดการในเรื่องไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ก็จะสามารถทำได้ผมก็เรียนนะครับว่าขณะนี้สถานการณ์การระบาดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็การเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นในหลายประเทศนะครับแทบจะเรียกว่าทุกทวีปก็ว่าได้นะครับขณะนี้ในอเมริกาใต้ก็พุ่งสูงมากออสเตรเลียก็พุ่งสูงมากนะครับแม้กระทั่งในเอเชียด้วยกันเองนะครับก็มีแนวโน้มสูงขึ้นในหลายประเทศเพราะฉะนั้นถ้าค้นคว้าหาข้อมูลซึ่งบัดนี้นะครับเราก็จัดให้ในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็ใช้สูตรอย่างที่ว่านี้ก็คงจะช่วยแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีครับ พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาดูบางส่วนจากการที่เราได้สรุปงานที่เราทำมาในช่วง6เดือนแรกและก็ในช่วงสุดท้ายครับ ผมก็ได้เดินทาง ขึ้นรถไฟจากสถานีสามเสนไปที่หัวลำโพงแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของไทยเข้มแข็งในเรื่องของการขนส่งครับ ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการสรุป งานสำคัญที่รัฐบาลได้ดำเนินการจนประสบความสำเร็จแล้วใน 6 เดือนแรก หลายเรื่องผมถือเป็นคำมั่นสัญญา จะเป็นจากการหาเสียงจะเป็นจากการกำหนดนโยบายของพรรคของรัฐบาลหรือการแสดงวิสัยทัศน์ในที่ต่างๆผมอยากจะยืนยันว่าคำมั่นสัญญาหลายอย่าง ซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพิ่งมาเป็นจริง และเราได้ทำแล้วในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ผมเริ่มต้นจากการช่วยเหลือคนครับ กลุ่มคนกลุ่มแรก ที่เราได้ช่วยเหลือชัดเจนที่สุดก็คือเด็กเยาวชนและผู้ปกครอง เป็นการบรรเทาภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจในเรื่องของค่าใช้จ่ายพร้อมๆไปกับการวางรากฐานที่สำคัญที่สุดที่ผมยืนยันมาตลอด ก็คือ เรื่องของการลงทุนในด้านการศึกษา ต้องขอขอบคุณว่านโยบายเรียนฟรี 15 ปี ที่เด็กของเราได้รับประโยชน์ 12 ล้านคน คือนโยบายที่สามารถผลักดันออกมาได้เป็นรูปธรรมกลุ่มคนกลุ่มที่2ครับก็คือผู้สูงอายุ เช่นเดียวกัน ในขณะที่เราบอกว่าผู้สูงอายุของเราควรจะได้รับ การตอบแทนจากสังคมนี้ แต่นโยบายเพียงแค่จะมีเบี้ยยังชีพไม่ได้มากมายอะไรเลยครับ500 บาทต่อเดือน เราก็ยังมีผู้สูงอายุหลายล้านคน ซึ่งไม่เคยได้รับโอกาสตรงนี้ ภายใน 6 เดือนเช่นเดียวกันครับ เราได้จัดระบบให้มีการขึ้นทะเบียน สำหรับผู้สูงอายุอายุเกิน 60 ปีทุกคนยกเว้นผู้ที่มีบำนาญอยู่แล้ว ที่สุดก็มีคนที่มาใช้สิทธิ์ 3,500,000 คน